มีเลือดออกหลังจากมีเพศสัมพันธ์และก็ยังรู้สึกเจ็บท้องและมีอาการเหนื่อยมากๆด้วยมันเกิดจากอะไรคะ
มีเลือดออกจากการมีเพศสัมพันธ์
อืม
ไม่ปกติค่ะ
ค่ะ
แค่อาการเดียวเนี่ยนะคะ ต้องพบแพทย์ละ ชัญวลีเจอคนท้องคนหนึ่งนะคะ มาฝากครรภ์ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ามันมี
ค่ะ
ท้องแล้วนะคะ ท้องประมาณ2เดือน แล้วก็มันมีเลือดออก นะคะ
อืมๆ
เลือดออก ทั้งที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ พอไปตรวจภายในดูเขาท้อง2เดือนเนาะ ปรากฏว่าเขามีติ่งเนื้อที่ปากมดลูก
อา
ซึ่งตอนท้องเนี่ยเราจะยุ่งอะไรยากมากเลย เพราะติ่งเนื้อเนี่ยถ้าไปบิดมันจะมีเลือดออกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการอักเสบ ก็เลยบอกเขาว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะท้องคุณมีเลือดออกตอนมีเพศสัมพันธ์ไหม เพราะมีติ่งเนื้อที่ปากมดลูกต้องมีอาการอย่างนี้แน่นอน
อืม
ตกลงเขามี แต่เขาไม่ได้มาพบแพทย์
ค่ะ
ดังนั้นที่พูดซะยาวก็คือเมื่อไหร่ที่คุณมีเลือดออกทางมีเพศสัมพันธ์ตรวจเลยนะคะ อย่าคิดว่ามันเป็นอาการปกติ
อืม
มันผิดปกติแน่นอนค่ะ มากหรือน้อยเท่านั้น อย่างที่รายที่เล่าให้ฟังว่าเป็นคนท้องแล้วก็มีติ่งเนื้อเนี่ย ควรจะได้รับการตรวจตั้งแต่ไม่ท้อง
ค่ะ
และก็บิดอะไรตอนช่วงไม่ท้องก็จะไม่มีอันตรายถึงเด็กนะคะ ดังนั้นก็แก้ไขตรงนี้ไปก่อนนะคะ หมายถึงว่าได้รับการแก้ไขไปก่อนที่จะท้องนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าอาการเลือดออกนะคะ จากการมีเพศสัมพันธ์ หรือออกผิดปกติควรพบแพทย์เลยค่ะ เป็นอาการที่ไม่ปกติ มักจะมีพยาธิสภาพภายใน อาการอ่อนเพลีย
อืมเหนื่อยมากค่ะ
โอ้อันนี้ โรค เหนื่อยมากต้องมีโรคนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่าต้องไปพบแพทย์ค่ะ อ่อนเพลียเนี่ยเหนื่อยมาก บางคนก็ซีด เลือดจางนะคะ
อืม
มีโรคหัวใจต่างๆนะคะ
ค่ะ
บางคนก็มีเบาหวานนะคะ ก็เรียกว่าสรุปว่าต้องไปตรวจร่างกายแล้วค่ะ เป็นอาการที่ร่างกายเตือนนะคะ
อืม
ก็อันนี้เป็นอาการที่จะต้องพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษา มีอีกอันก็คือหลายคนนะคะ มีประจำเดือนและหน้ามืดเป็นลม ก็นึกว่าการธรรมดา
โอ้โฮค่ะ
แต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าประจำเดือนมามากไปจนซีดนะคะ แล้วก็บางคนก็มีโรคทาลัสซีเมีย ซึ่งทำให้การมีประจำเดือนเสียเลือดนะคะ แล้วก็ทำให้ ซีดและหัวใจทำงานหนัก ก็สรุปว่าอาการอ่อนเพลียเป็นอาการที่ร่างกาย SOS นะคะ ขอความช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เราตรวจสอบ แล้วก็คนที่ตรวจสอบก็คือไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ตรวจแล้วก็วินิจฉัยและรักษานะคะ
<chuckles>
รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร